ชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยเครื่องสักการะอันเป็นไปด้วยการศึกษาพระสัทธรรมมาเป็นอย่างดีเพื่อถวายอามิสบูชาจากกุศลธรรมที่เป็นไปในธรรมะที่ได้ศึกษามาเป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ เราก็มานั่งพิจารณาในธรรมะต่างๆที่พระองค์ทรงตรัสแสดงไว้ดีแล้วค่ะนี้เป็นกิจ ทุกครั้งที่เดินทางมาเข้าเฝ้าพระศาสดาในถิ่นอันประเสริฐทุกครั้งเพราะธรรมะทั้งหลายนั้นต้องเป็นไปในทุกที่ทุกสถานและในทุกอิริยาบถแม้เดินยืนนั่งและเอนกายลงซึ่งไม่ใช่หลับนะคะแต่เป็นไปด้วยการเอนกายเพื่อผ่อนคลายนั่นก็คือในอิริยาบถสี่นั่นเองรวมทั้งในสัมปชัญญะบัพพะที่เป็นไปด้วยสาตกะสัมปชัญญะเห็นประโยชน์นะคะเห็นโทษของการไม่มีเนกขัมมะเห็นโทษของการไม่รู้ซึ่งพระนิพพานซึ่งเป็นทุกโทษอันน่าสยองใจค่ะ และนั่นคือที่มาของการที่เรามาเข้าเฝ้าพระศาสดาเป็นประจำสัปปายะก็คือในถิ่นไหนที่สัปปายะต่อกุศลเราก็มาในถิ่นนั้นและแน่นอนในสังเวชนียสถานแห่งนี้เป็นที่สัปปายะแห่งกุศลนะคะไม่ว่าจะเป็นในที่ใดที่พระองค์เสด็จไปในโลกใบนี้ค่ะ และที่สำคัญก็คือเป็นที่โคจรของกุศลนานาประการอันเป็นไปในกายกายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาจิตตานุปัสสนาและก็ธรรมานุปัสสนาค่ะ และที่สำคัญคืออสัมโมหะสัมปชัญญะรู้ชัดว่าอะไรคือสิ่งที่เป็นไปในกุศลในวิถีจิตต่างๆนะคะชวนะทั้งหลายนั้นไม่ควรจะเพ่นพ่านไปในอกุศลเพราะตัวสัมมา สัม ตัวภวังค์และตัว เอ่อ อาวัชนะต่างๆนะคะเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยไม่มีอกุศล แล้วทำไมชวนะจะพล่านไปในโลภะบ้างโทสะบ้างนั้นไม่สมควรค่ะเมื่อพิจารณาอย่างเข้าใจถูกต้องอย่างนี้จึงเป็นการหลีกออกจากอกุศล ในทุกอิริยาบถ สัมปชัญญะสี่จึงเป็นสิ่งที่เกื้อกูลในทุกอิริยาบถค่ะรวมทั้งในการ ไปกลับแลเหลียวคูเข้าเหยียดออก ค่ะ ทรงผ้าสังฆาติบาทจีวรและ กิน ดื่ม เคี้ยว ลิ้ม ถ่ายอุจจาระปัสสาวะทั้งสิ้น นี้เพราะการบังเกิดขึ้นของพระศาสดาผู้สูงสุดอันประเสริฐยิ่งที่เป็นบุญของเราแล้วหนอที่ได้โอกาสมาร่วงรู้พระธรรมคำสอนของพระองค์ แม้ไม่ใช่ทั้งหมด แต่เป็นส่วนเพื่อการแก่การตรัสรู้อันยิ่งค่ะ เพื่อความพ้นจากวัฏทุกข์ใน ภพทั้งปวง ขอให้การเจริญกุศลทั้งปวงเหล่านี้เป็นไปเพื่อการดับภพทั้งปวง ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงมากระทำกิจ ในตอนเย็นก็อาวัชนะจากพระคันธกุฎีไปในหมื่นจักรวาล ว่าจะมีใครหนอได้ถึงสรณะเข้าถึงศีลเข้าถึงภาวนาและที่สุดคือมรรคผลนิพพาน และในตอนเช้าในจากหมื่นจักรวาลเข้าสู่พระคันธกุฎีณถิ่นนี้ก็จะที่นี้นะคะ เพื่ออย่างเดียวกันค่ะ ว่าใครหนอจะเข้าถึงการแทงตลอดในอริยสัจสี่ทรงพระมหากรุณาอันยิ่งโปรดสัตว์เหล่านั้นค่ะ เราเป็นบุคคลหนึ่งที่พระองค์ได้พิจารณาแล้วใช่ไหมคะว่าจะเป็นผู้มากระทำกิจเพื่อเข้าเฝ้าพระองค์ด้วยการเจริญภาวนาด้วยสมถะและด้วยวิปัสสนาที่มีอธิศีลรองรับค่ะ อันประกอบด้วยวิรติทั้งสามขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้าผู้เสด็จมาเพื่อเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์โดยยิ่ง ด้วยเสียงกล่าวขอกุศลทั้งปวงที่เราดำเนินปฏิปทามาโดยยิ่งนั้นจงเป็นปัจจัยเกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิให้เข้าถึงความประเสริฐคือ